สิ่งที่ทำให้พลังของการขอบคุณไม่เกิดผล มันเป็นสิ่งที่เราเองเนี่ยไม่สามารถ ควบคุมสภาวะความคิดและความรู้สึกของเราให้อยู่ในโฟลว์พลังงานดีๆได้ตลอดเวลา ตื่นเช้ามาเราขอบคุณ เราคิดดี เราคิดบวก เราส่งคลื่นดีๆออกไปสู่จักรวาล แต่พอสายมาบ่ายมา เราปล่อยให้ตัวเองไปสนใจกับปัญหาชีวิต ปล่อยให้ตัวเองไปกังวลกับค่าใช้จ่าย ปล่อยให้ตัวเองไปกังวลกับ สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ปล่อยให้ตัวเองไปกลัวกับภาพประสบการณ์ชีวิตตรงหน้า เฮ้ย เอาไงดีวะ เฮ้ย อันนี้ก็หมด อันนั้นก็ไม่มี เฮ้ย ทำไมไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นสักทีวะ ประมาณนี้ นึกภาพออกไหม สิ่งนี้มันเป็นตัว ไปปิด ประตูสิ่งดีๆที่จะเข้ามาหาเรา ความโชคดีทุกอย่าง มันไม่สามารถเข้ามาหาเราได้ เราเหมือนแบบมันจะมีคนเอาคมแบบจะมีคนเอาของมาส่งเราแล้วแหละ แต่เขาโทรหาเราแล้วเราไม่รับอะ นึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเฮ้ย การที่เราจะใช้พลังของการสำนึกรู้คุณเพื่อดึงดูดสิ่งดีๆให้กับตัวเองอะเราต้องรักษาสภาวะนั้นให้ได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ว่าตื่นเช้ามาขอบคุณทุกอย่าง ตกสายบ่ายเย็นมากังวลกลัวระแวงกับอะไรมากมายในปัญหาชีวิต คุณต้องเชื่อใจ คุณต้องวางใจ และอยู่ในสภาวะแบบนั้นตลอดเวลา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ